ครับ ทุเรียนหลังจากใส่ฝุ่นคอกแล้วนะครับ สังเกตเบิ่งใบเด้อครับพี่น้องเด้อ นะครับ งามคักนะครับพี่น้อง ใส่ฝุ่นคอก ใส่ฝุ่นคอกแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เอาไตรโคเดอร์มานะครับ ป้องกันเชื้อรานะครับ ราดน้ำโคลนเนาะ ราดน้ำโคลนไว้ก่อนนะครับเนาะ ราดน้ำโคลนไว้ก่อนครับ ก็สิเฮ็ดให้ทุเรียนเฮาบ่มีเชื้อรานะครับเนาะ นี่เห็นบ่ ใบสีงามนะครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่นะครับเนาะ ใบยาวแล้วก็ใบงามดีนะครับพี่น้อง ถ้าสิใส่ฝุ่นทุเรียนหน้าฝนนะครับ ก็แนะนำให้ตัดหญ้าแล้วก็ให้ได้บางที่สุดนะครับ เพราะว่าเชื้อราจะบ่ได้เกิดนะครับพี่น้อง แล้วก็รดด้วยยาฆ่าเชื้อรา ป้องกันรากเน่าโคนเน่านะครับเนาะ